สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ยินข่าวว่าน้องนาริตะเข้าโรงพยาบาลก็เสียอกเสียใจจนร้องไห้ตาบวมเลย มาขึ้นเวทีสิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจกันเยอะๆ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับ มันร้องมันเจ็บระบมระทมฤทัยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้เศร้าเฮาสีเขาเรือนหอ เรื่องไปในงานมันดังสะท้านสันหลังข้างเงินควันไอสาโทอกสะเทือนพื้นนี่เสียงเขาแท้ๆละเนาะ เขาคงสีขัดเขาคงสีย่องจุดกองอ้อยเหาะแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดถอกบ่อยากคืนภาพให้บาดใจ ไอ้สุขไอ้สันมันเอาบุญแอวสาเด้อซ้ำไปได้ขึ้นสวรรค์สั้นใดอื่นอายแน่เด้อยามเธอมีแหงขึ้นฮอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคย ตื่นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเอา เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าเบ้าเงินหนาหน้าตากาล้อบ้านหลังท่อบังใจน้องมันเธอบางบางถึงเงินเขาหวยมันกะเลยแกว่ง เงินอายบ่หนาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าเบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรงนี่ละเขาสีเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนซอแจ้งคิดแล้วจังแม่นสะแลงใจ แซบดีมีแห้งแซบแดงมีฮีอย่าลืมไอ้ใดได้ขึ้นสวรรค์สั้นใดอื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งขึ้นฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคย ตื่นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญคืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเด้อเสือมา ขึ้นฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่าที่เคย อ้าว อายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิญสื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ้าเงินหนาหน้าตากาล้อบ้านหลังท่อบังใจน้องมันเทบังบังถึงเงินเขาป่วยมันกะเลยแกว่ง เอินไอบ่หนาหน้าตาบ่พานบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่หลังเขาสีเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจนซอดแจ้งผิดแล้วจังแม่สาแหงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแดงมีฮีอย่าลืมไอ้ใดได้ขึ้นสวรรค์สั้นใดอื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งขึ้นฮอดไอแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่เคยสีเศร้าสีแหลง เอิดอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิดเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เอิดเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย แต่เราไม่เคยเจอกันนะ เราเจอกันแต่ในโซเชียลวันนี้ไหนใครเจอผมครั้งแรกยกมือขึ้นครับ ครั้งหน้าจะมาอีกไหม ถึงไหลยังไงก็รักใช่ไหม <laughs> โอ้ไม่ได้มาเพราะความสามารถเขามาเพราะความสงสารแน่เลย ว้าว ขอบพระคุณครับขอบพระคุณช่อดอกไม้สวยๆนะครับจากใครเนี่ย ว้าวจาก FC ขอให้สมหวังดังตั้งใจขอบพระคุณมากมายครับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมมือนี้เป็นยังไงมือนี้รอบ่ไอ้เอื้อยเอื้อยหรือไอ้ มือนี้ข่อยแต่งตัวเป็นลูกหยังเจ้าหูบ่ ลูกหยังพี่เดียว ลูกหยัง ลูกหยังก่อน ผมเพิ่มเติมคือโสดเอากระบอกข้างปืนแน่บ้านได้ถามหยังอยู่เพิ่มเติม <laughs> สู้มือเบื้องในสดมือนี่เบื้องของจริง สอยสอยพี่น้องฟังสอย ใสใสละพี่น้องฟังใส นกแต่แต่บินข้ามปลายอ้อย นกแต่แต่บินข้ามปลายอ้อย ใครอยากได้ผัวเด็กน้อยขอเสียงหน่อยเร็ว เห็นกันแล้วเด้อเฮาเด้อใหญ่เด้อ เห็นแต่ในคลิปในโซเชียล ที่ยังก่อ เด็กน้อยซีดีบอ สีร้องเบิงบอชนะ อะไรนะ
เขาก็ปิดตลอด
ยังก่อ
เขาก็ปิดตลอด
เอา จะโมโหข่อยยี่บ่นี่ ข่อยหูอยู่ว่าเขากูปิดเขากูปิดตลอด อันขอบคุณอะไรเด้อกุมปิดข่อยมวนบ่ มวนก็เรียนของจริงบ่ <laughs> อะไรนะ
ของจริงมันกว่า
โอเคของจริงมันกว่าชาชาซึ่งยังแม่คือเปิด Google มาให้บัดนี้ เสผมค้นหาหยัง แม่จะค้นหาหยังค้นหารักแท้หรอค้นหาเนื้อคู่ อยากรู้เหมือนกันเนื้อคู่นี่มันหอมเหมือนเนื้อย่างเกาหลีไหม ขอบพระคุณแม่ออนพี่แคทรัตยาออนไลน์ครับผมเด้อพี่แคทรัตยาเด้อขอบพระคุณผู้จัด ยังมือนี่แหละสิไปหาลูกอยู่อ่ะขอบพระคุณช่อดอกไม้นะครับผมสวยๆจากผู้ใดล่ะเนี่ย จากคุณย่าน้องเฟรมให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ happy birthday ขอบพระคุณมากกติกาเฮ้ามือนี่เด้อให้คุณพี่ถ่ายเซลฟี่ขึ้นมาเลยเพราะว่าหยังหูบอแต่ข่อยบอเซลฟี่ข่อยก็หลงเนื้อเพลงอยู่ ตัวขอสีเซลฟี่ไปน้ำข่อยก็สีร้องเพลงนี้ไปฮอดเพลงพุ่นเพลงพุ่นไปฮอดเพลงพี่ เอาเพลงยังอีกแม่เอาเพลงยังอีก อะไรนะ เพลงอะไรนะ ผมเมียพี่มีชู้ <laughs> โอ้ยมือหนีบ้าสีบอร้องแล้วก็ได้ร้องต้นนี้เพิ่นขอมา ยังแม่โอ้เพิ่นมาจังไดล่ะ ขอให้น้องนาริตะหายไวๆจากบ้านฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบพระคุณครับ อ้าวมึงคือหนักแต่อย่างแม่ก้นหินบอก ป๊าบช็อกโกแลตเอาเมียพี่มีชู้ครับอาจารย์ เอ้ยมา เมียพี่มีชู้ เออ ฮอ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 อีอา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  เมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้หรือเปล่า ติดตามทำข่าวเศร้าใจ ผู้หญิงผู้อย่างนี่ช่างกระไร ชอบเปลี่ยนสไตล์ไฟสิ้นเด อาเมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้กันแซด อยู่กันตั้ง8-9 ปี ลูกสองคนนะหมดอย่างนี้ แม่ยอดยายีแม่ผู้ดีตีนแดง ยืนทำศักดิ์ศรีทำแช่เชือนชอบเปรียบแบบเหมือนดาราฝรั่งหูฟังไม่รู้ดูตาตัวไม่ยอมรับหัวใจฉันแท้ ผัวเดียวไม่รักไม่เป็นไรผัวดีฉันไหนทำเป็นแหล่งเห็นทำปากแข็งแต่ใจอ่อนแต่เปลี่ยนที่นอนเดือนละกี่หน อาเมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้กันทั่ว แต่ตาพี่ถั่วเหลือทน รักมารายเมื่อปลายหน้าฝน ต้องหนาวกระมนยอมทนหายหัว อาเมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้กันเกลือ สืบจนถึงซื่อช้ำสู้ พวกเอ้ยพ่อหมายไม่ใช่ประท้วงหวังแต่ไปห่วงแม่ไก่งวงตัวงอ อยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเองเด้อ ที่ทำสักที่ทำแชร์เสือนชอบเลียนแบบงัดดาราฝรั่งหูฟังไม่รู้ดูตาถั่วไม่ยอมรักผัวหัวใจฉันแพ้ พวกเดียวไม่รักไม่เป็นไรพวกดีสัตว์ไหนทำเป็นแหล่งเห็นทำปากแข็งแต่ใจอ่อนแต่เกียนที่นอนเดือนละกี่หน อาเมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้กันทั่ว แต่ตาพี่ถั่วเลือทน รักมาลายเมื่อปลายหน้าฝนต้องหนาวกระมนยอมทนหายหัว อาเมียพี่มีชู้ ชาวบ้านรู้กันเรือ แต่ตาพี่ถั่วเลือทน ไทยเมื่อปลายหน้าฝน ลายชายเลว ฟังเพลงแล้วฟังลำสำตืมลำสิ่งลำยาวจากน้องลีโอโตเกียวมิวสิคลูกใต้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอาพี่น้องคนอีสานบ้านเฮามีบ่นอหนาเวทีนี่น้อง
สวัสดีอีกรอบหนึงครับพี่น้องอ้าวยาวกันต่อในช่วงนี้ขออนุญาตไปแบบลำสิ่งลำยาวมื่อนี้ขออนุญาตไปแบบล้านพูดล้านไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มาลูกมา
เอาฮันนี่เอาฮันนี่กันฟังเสียงอย่างฟังเสียงยาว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 มากยาวยาวยาวเดโนนวลเอ้ยเด้าแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเด้าแน่นางเอ้ยเด้งแน่นางเอ้ยเด้อนางเด้ออะเด้อนางเด้ออะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
วันนี้เห็นเสื้อโตเกียวมิวสิคเยอะเลยนะครับ
บัดนี้สิแนมหาคนเอวดีนาเวทีได้บัดนี้อะขอเบิ่งฟังนี่ก่อนละกันเตรียมตัวเด้อพี่น้องฟังนี่เตรียมตัวเด้อ มา เอาฮันนี่เอาฮันนี่กันฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 มายาวยาวยาวเดนอนวลเอ้ยเด้าแน่นางเอ้ยเด็กแน่นางเอ้ยเด้าแน่นางเอ้ยเด็กแน่นางเอ้ยเด้อนางเด้ออะเด้อนางเด้ออะเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ อันยับมาเบิ่งฟังนี่ได้เร็ว ลุกขึ้นเดาให้เบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อลูกโยลูกย้อนสลูกใจหลานละกันครับฟังนี่เตรียมตัวเด้อเตรียมตัวเด้อ วันนี้พอสิเลี้ยงหาคนเอวดีนะเวทีได้ป่ะนี่ นี่บ่เนาะ เอาฮันนี่เอาฮันนี่ฟังเสียงยาวฟังเสียงยาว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 มากยาวยาวยาวเดนอดวนเอ้ยเด้าเนนางเอ้ยเด้เนนางเอ้ยเด้าเนนางเอ้ยเด้เนนางเอ้ยเด้อนางเด้อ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  เบิ้งเอวพี่น้องหน้าเวทีไปแล้ว
น้องลีโอ
บัดนี้ อะไรครับพ่อ
เห็นหน้าเวทีเดาแล้วพี่ๆบ้านได้เดาเลยมือนี้
ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยวันนี้สิพามาเบิ่ง
ลาเสี่ยวผู้ใดมากกว่า
มือนี้ก็ขออนุญาตเอาผู้บ่าวหน่อย
ผู้บ่าวใหญ่ตัวนี้ อันนี้คือน้องแม็กไอแม็กจากจังหวัดขอนแก่น
เดนอดวนเอ้ยเด้าเดนางเอ้ยเด้เดนางเอ้ยเด้าเดนางเอ้ยเด้เดนางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ โอ้ย อ้าวอีแม่ผู้ใดท่านไหนมีบังไฟไปจูดเล่นอยู่บ้านเนาะขออนุญาตยืมบังไฟ ไปจุดอยู่บ้านเด้ออีแม่เด้อ ไปเอาพูดต่อไปเจ้าของมาเขาเนี่ย
แน่อันนี้คือน้องอาร์ตจาก อุดรธานี
มาเบิ่งแอวบ้ามูอุดรธานีสิดีบอพี่น้องว่าดีบอ อาเดนอนวลเอ้ยเด้าเนนางเอ้ยเด้เนนางเอ้ยเด้าเนนางเอ้ยเด้เนนางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ พี่น้องผู้ใดเอาปลาเข้มขึ้นมาว่าหันตีนาคอยดังปึ้ง
บ่แม่นป่าเข้ม ทั้งบ่ได้อาบน้ำมาสองมือแล้ว
โอ้ยกะว่าอยู่นะพ่อมาบังไฟบังต่อไป
อันนี้คู่ใหญ่ประจำค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค
ผู้ใดอยากได้บังนี้ โคริโอกราฟของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ
ไป
มาเดนอดวนเอ้ยเด้าเดนางเอ้ยเด้เดนางเอ้ยเด้าเดนางเอ้ยเด้เดนางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ โอ้ย บังไฟบังนี่จุดมาได้แล้วเด้อพี่น้องหักแล้วมันหักแล้ว
มาคนต่อไปน้องลีโอ
อันนี้พี่วินนะคะ
เอามือนี่คือใส่แว่นตามา มือนี่คือมีแว่นตา
เตรียมตัวได้เตรียมตัวได้ เดนอนวลเอ้ยเด้าเดนางเอ้ยเด้เดนางเอ้ยเด้าเดนางเอ้ยเด้เดนางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเเด้อเด้อเด้อนะเด้อ อีแม่เพิ่นว่าเอสซัมนี่มาเดี๋ยวบ่เห็นอีพ่อขออนุญาตเพิ่มความเสียวด้วยการเปิดเสื้อขึ้นมา
โอ้ โว้ย
อีแม่เพิ่นจังมาได้อายอีกรอบหนึ่งแบบเปิดเสื้อปิดหน้า
โอ้แบบปิดหน้าเขาไม่เห็นท่าปิดหน้าอาจารย์ไปอีกรอบครับผม
เดนอนวนเอ้ยเด้าเนนางเอ้ยเด้เนนางเอ้ยเด้าเนนางเอ้ยเด้เนนางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ